นี่คือเครื่องพ่นยาติดหางรถไถของ Lekky Guide วันนี้จะมารีวิวให้ดูค่ะ ว่ามีคุณสมบัติเด่นอย่างไรกันบ้าง มาดูชุดหัวฉีดรางสไลด์ของเราก่อนนะคะทำไมเราถึงใช้ชุดหัวฉีดรางสไลด์นี่เลยค่ะ รางสไลด์ของเรานะคะ มันต้องไปฉีดงานเข้าร่องนะคะ เราก็สามารถชักปรับระดับไปฉีดข้างลำต้นบนร่องฉีดปุ๋ยฉีดยา และเราทำคุณสมบัติทรงกลมเพื่อให้มีรัศมีในการฉีดอย่างเช่นฉีดยาฆ่าหญ้ามันจะสะบัดใต้ใบได้นะคะ กลับบ้านก็หดกลับค่ะ แล้วไม่ได้สไลด์แค่หัวฉีดอย่างเดียวนะคะรางสไลด์นี้สามารถชักขึ้นลงได้ด้วย นี่นะคะ และรางคุณสมบัติของชุดรางสไลด์นี้นะคะ วาล์วตรงกลางสามารถปิดเปิดน้ำยาแยกได้ ถ้าเราจะฉีดปุ๋ยซ้ายขวานะคะ เราก็สามารถปิดเปิดน้ำยานี้ได้ และถ้าเราต้องการฉีดต่ำๆท่านี้จะเป็นการฉีดบริเวณส่วนยอดสูงๆ เช่นปุ๋ยฮอร์โมนนะคะ แต่ถ้าเราต้องการฉีดต่ำๆก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่กลับหัวฉีดลงพื้น แค่นี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ร้อยให้ดูนะคะ ก็แค่ร้อยจากล่างขึ้นบนเท่านั้นเอง แล้วเราก็บิดไส้น้ำยาให้ลงพื้นค่ะชุดหัวฉีดรางสไลด์นะคะ ปรับระดับต่ำนะคะ เพื่อลดการฟุ้งปลิวในอากาศนะคะ เวลาโดนลมนะคะ ให้ต่ำที่สุดนะคะ แค่นี้นะคะ เราจึงไม่ทำหัวส่ายนะคะ ถังของเรานะคะ ปากถังกว้างสะดวกในการเทน้ำยามากๆเลย กว้างถึง 30 เซนเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นถังทนสารเคมีเหนียวและหนานะคะ กดไม่ยุบ เพราะว่าการที่เราจะใส่น้ำมันจะต้องไม่ยุบหรือเกิดการเพราะจะเกิดการโทงเทงน้ำในถังนะคะ จะต้องมั่นคงและแข็งแรงค่ะ ต่อไปไปดูเครื่องพ่นยาของเรานะคะ ที่เราใช้นะคะเป็นยี่ห้อควายเหล็กนะคะ เป็นปั๊ม3สูบ1นิ้วนะคะ เป็นระบบออโต้นะคะ ปรับเร่งแรงดันตรงนี้นะคะ มีสเกลบอกนะคะ นอกจากกรองที่หัวดูดแล้วเราจะต้องมีกรองภายนอกนะคะ ของเราใช้เป็นแบบไส้สแตนเลสนะคะ สามารถถอดล้างได้ค่ะ เครื่องพ่นยาติดหางรถไถของเรานะคะ สามารถใช้ได้กับรถไถรุ่น B และรุ่น L ทุกกำลังเครื่องยนต์เลยนะคะ และเรายังมีการเพิ่มออปชันยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ชุดสาย control วาล์วน้ำนะคะ มีประโยชน์อย่างไร คือมันสามารถไปอยู่ตรงที่คนขับถนัดนะคะ พอจบหัวร่องปิดน้ำยาโดยไม่ต้องปลดเกียร์ PTO เลยค่ะ เพราะเราเลือกใช้ปั๊ม 3 สูบ แบบ 2 in 1 มีระบบกวนน้ำยาในถังตลอดเวลานะคะ เราก็ปิดวาล์วตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อจบร่องสุดท้ายโดยไม่ต้องปลดเกียร์ PTO เลยค่ะ เต้ารวมน้ำทิ้งนะคะ ของเรานะคะเล็งเห็นประโยชน์นะคะ การมีเต้านะคะ มันจะเป็นเต้าสำหรับดักสายดูดน้ำนะคะ เวลาที่รถขับไปในระหว่างที่ฉีดนะคะ มันจะมีเป็นที่ดักเต้าไม่ให้เกิดการโคลงเทงหรือเกิดอากาศที่หัวดูดนะคะ แล้วน้ำยาจะออกไม่สม่ำเสมอ แต่ตัวนี้มีเต้าดักนะคะ แล้วก็บากจุดรวมน้ำทิ้งในถังให้มารวมสุดท้ายที่เต้านี้นะคะ การฉีดล้างก็ง่าย เพราะเรา